ครับสรุปทิศทางข่าวอาชญากรรมในประเด็นที่น่าสนใจนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกของวันนี้นะครับกับเรื่องของการจับกลุ่มเครือข่ายลักลอบขนยาเสพติดนะครับในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งวันนี้เองทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้ร่วมไปเป็นประธานนะครับในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านของเจ้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สนธิกำลังร่วมกันเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังสืบทราบว่าถูกใช้เป็นพื้นที่เก็บซุกซ่อนยาเสพติดจำนวนมาก ซึ่งผลจากการตรวจค้นนะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนสี่สิบกระสอบจากการตรวจสอบพบว่ามีอยู่ทั้งสิ้นจำนวนกว่า แปดล้านเจ็ดแสน เม็ดพร้อมกับยาไอซ์อีกสิบแปดกระสอบน้ำหนักรวมประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลกรัมซึ่งในวันนี้เองทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตามนโยบายปราบปรามยาเสพติดเร่งด่วนของรัฐบาลรวมถึงจะดูผลการดำเนินการหลังจากนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเองก็ถูกใช้เป็นแหล่งเก็บพักยาเสพติดอยู่บ่อยครั้ง ต่อนะครับกันที่เรื่องของการแถลงผลงานสามปีที่ผ่านมาของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งในวันนี้เองนะครับทางด้านของนายชัชชาติเองได้นำคณะทีมผู้บริหารกทมนะครับร่วมกันสรุปผลการดำเนินการที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาสามปีอาทิเรื่องของทัฟฟี่ฟองดูนะครับที่มีประชาชนแจ้งเรื่องเข้ามากว่า เก้าแสน เรื่องปัจจุบันแก้ไขปัญหาไปแล้วกว่า เจ็ดแสน เรื่องนะครับโครงการไม่เทรวมดำเนินการมาแล้วสามปีลดขยะได้กว่า หนึ่งจุดสาม ตันช่วยประหยัดค่าเก็บขนกว่า สองพัน ล้านบาทและค่ากำจัดขยะอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ โดยเป้าหมายในอนาคตนะครับทางด้านของผู้ว่าชัชชาติระบุนะครับว่ามีหลายโครงการนะครับที่อยากทำโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนร่วมกับการเดินหน้าร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือ Public Space นะครับพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อประชาชนหรือศูนย์รวมการกีฬาคอนเสิร์ตศิลปะและอีเวนต์ต่างๆนะครับโดยจะมีการพูดคุยกับหน่วยงานเอกชนนะครับและรัฐบาลเพื่อที่จะให้เกิดขึ้น เชื่อนะครับว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากนะครับ ทำให้หลังจากนี้ต้องรอจับตาดูนะครับว่านโยบายดังกล่าว Public Space นั้นทางด้านของผู้ว่าชัชชาติเองจะสามารถผลักดันให้เกิดขึ้นจริงได้หรือไม่นะครับกับระยะเวลาที่เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือทิศทางข่าวอาชญากรรมและประเด็นที่น่าสนใจประจำวันนี้ครับ
กลับมาแล้วค่ะ YouTube Shopping X Shopee เพียงแค่คุณนะคะช็อปผ่าน YouTube Product Tag ก็สามารถรับส่วนลดสุดพิเศษไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดถึง หนึ่งพัน บาท และเพียงแค่คุณเนี่ยช็อปขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทผ่าน YouTube Product Tag ค่ะ ก็จะได้รับส่วนลดสุดพิเศษเนี่ยเข้ากระเป๋าแบบอัตโนมัติไม่ต้องรอลุ้นค่ะ หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่ง วัน แต่ช็อปได้ทุกวันตลอดแคมเปญค่ะ และสามารถใช้ร่วมกับร้านค้าได้ตามปกติ อย่าพลาดนะคะคุณผู้ชม สองถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นค่ะ